เศรษฐาจินดามโนมหาอุปตาสัพเพหิตังนามะหิติติธรรมโยทัตวาติติ ติวิทังหิตโมมิโตจินดามณียถาสัพพังสรรังจิตังจินดามณีสมุปมังมโนคัมภีมโนโชติเอวะธัมโมสัพพะวโตสัพพสัตตามนุตตมังสาเทวังสุเทวานังสุปัตตโตสุตสัง มารัสเสนปมัตตนังอสุภมิตภาวันจะโลโกตเตวะเขตวาพุทธธรรมังจะสังฆังจะปริตันตัมพนามะเห อมพิษพิษอมบังบังตีตังมะบังจอดหัวเอ่ยมะบังกิงก่อยบุเร่มะบังสายเมื่อแหละบังไว้ขับไฟปอบขับไฟใส่บังไว้เงินว่าขับไฟขัวบังไว้เงินโยกสองขับขามิแต่เรื่องหลบอมบังบังสัพพะบังบัง กูสิบังทั้งน้ำกูสิกินกูสิบังทั้งดินกูสิยางกูสิบังทั้งทางรถกูสิแลนกูสิบังทั้งหนาทางบอนกูนอนโปนสอดบังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา อุบัติเหตุเพศภัยศัตรูร้ายมาบีถาจงวินาศสันติคัจฉะอมหิโอกาเสติทาหิพุทธเอหิทนังโภคาเงินทองไหลมานามามิหังธรรมะเอหิทนังโภคา เงินทองไหลมานามามิหังสังฆะเอหิทนังโภคาเงินทองไหลมานะชาลีตินะ อ่านน้ำนะครับ
<laughs>
นะโมเมสังพุทธมาหาเวนาวาสตรีนาวาเมอามะอุมโนกุตุมหิ รวมหัวใจมนุษย์ทั้งสี่ทิศมารุมมาตุ้มณที่โมโตติมาที่เวของคนทั้งปวงจะเหิงเรื่องยะสุเกิดเลิศมนุษย์บุรุษหญิงชายรักชั่วเมแสวงหานาวาจงมาประสิทธิเม
ไม่บ่ได้เปิดบ่จิต
นะจาโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นณหัวใจมนุษย์เป็นณเข้าหาเป็นณจินดามณีเรียกชายเรียกหญิงเรียกข้าวเรียกของเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภและคัจเฉยะ อาคัจฉาหิเอหิจิตตังเอหิทนังเอหิโภคังเอหิลาภังปิยังมะมะสัพพโสถี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาบัตรที่นี่เนาะยังอยู่บ้านพีนคือเก่าเนาะ อ้าวโธ่
โอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้
ใหญ่
เนาะ อ้าวโธ่ อย่านะว่าตาหาได้ได้อย่างนะเพื่อนอีกแล้ว <laughs>
ติดเรื่องได้ เด้อน้องเด้อ
อืม
โอ้ยโอ้ยบ่คักเด้อครับบ่คัก อันนี้ครับเอาเอา
<laughs>
เสียไหมมาเสียไหม
อืม
โอเค โอเคไปเนาะโอเคไปครับ
อากาศก็จะร้อนนิดนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่หนาวเนาะมื้อนี้
ธรรมดาเนาะธรรมดา
ธรรมดา
ที่บอกว่าล้มคือว่าล้ม
<laughs>
นี่ยังใครเด้ บางสองสามมื้อที่ผ่านมา
เพราะผมคุ้มค่ามันเย็นให้ก็ดีเนาะ
อืม
ยังอยู่เนาะ
โอ้ยนั่งผ่านรถเมื่อบ้าน
เมื่อบ้าน
โดย
เออบ่บ้านทางใดเนาะ
เมื่อเชทะม่วง
โอ้
โอ
เชษฐม่วง้ อ๋อโอ้ไก่เติบเลย
ง่ายก่อนทุกอย่าง
ขายเติบเลยเนาะ
นี่เนาะ
ใหญ่
ไก่เติบไก่เติบ
เออ
ขอบใจ
โดยโดยโดย มาดินบุญ
โดยมาลินบุญ
มาแล้วกันเบิดนี่บ่
โดย
มาเรียนบุญนั้นวันที่สองเนาะวันเฮาเอิ้นเนาะ
บุญที่สองบ้าน เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นยังมาฮอดเด้เนาะเฮาอยู่ใกล้ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งครับ
พาเสียเมื่อบ้าน
เต็มเลย
โอ้
ของต้อนจากป้า
อ๋อ
ต้อนจากป้า
นี่เจ๊ทะม่วงคนละชายแดนเวียดกู
โอ้
เออ
ได้ได้
ขอบใจหลายๆปีหนึ่งปีหนึ่งเดือนนั่นนี่
ได้
เจ็ดเดือนเอ่อเบิด สามสิบก็เจ็ดเดือน บ่ได้กินข้าว
กินแต่นมแม่กินแต่นมผม
ไป อ่า อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะในตอนนี้ก็ถือว่า ได้เดินทางเนาะเข้ามาฮอดด้านบ้านเฮือนซาน ของบ่าวจิตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อจากเฮือนสาวดำพี่น้องเนาะก็เดินทางมาพี่อีก พี่น้องเอ้ย อ่าโถ
เบาจิตเนาะหลังจากมาแต่เรือน
เนาะ อืม แกเนี่ยอยู่เนี่ยกินตลอดเลยเนาะคันนี่เนาะเออโธ่ เอาสบายดีเด้อทางนี้เด้อสบายดีสบายดี
กินบ่แยะเบิดละบ่
<laughs>
แดดน้ำล้างพี่น้องเนาะ
ว่าคันละ
สบายดี
แปดแสนยี่สิบเอ็ด แสน
เอ้ยสามีนาเนาะโดยสบายดี
บ่ มันประมาณแสนกว่าไปเนี่ย
ทำนี่ซื้อวันแสน
ครับ
คิดว่ารถไฟ
หืม
คิดว่ารถไฟ
บ่
อันไหน
อยู่รถเจ้าของบ่ได้บ่
รถเจ้าว่าก่อน
เออ
จือหนังสือได้
เบาตาลอยนี่ถึงว่าจะน้อยเนาะ
จนรถ
โอ้ยยามมีโตมีซาไอ้ขึ้นแล้วครับ
มันต้องใส่
ฮะโอ้
มันต้องซื้อซุ่มดอกหลายๆแต่ว่ามัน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 
เฮ้ยแต่พอได้ไหม
เล็กใช้พอ
เฮ้ย
ไม่
มีใส่เนาะ
มานั่งที่แม่เอาเนี่ย
มันจังกลุ่มมันจะกลุ่มคาเฮาเอาซุ่มดอก ดอกเป็นน้ำน้ำอ่ะ
พอเผื่อมันพอเผื่อมันสิเบิดดอกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเพื่อเส้นทางเขานำแล้วมัน เข้ารถมันใส่งานเรามันไปทั่วที่ มันก็บ่ได้แล่นน้ำ
ในฝุ่น
เขา
บอกน้ำน้ำเลย
อ่า โอ้เฮียนั่นนี่ก็เฮ็ดสูงดีเลย
<laughs>
นั่นเลย อ่าพระอาจารย์เป็นมา
มายามมายาม
มาเยี่ยมยามครอบครัวชา
อืมมายามก็ที่แล้วมายามอันนั้นเดี๋ยว
อ่าโอ้ยกับอ่า ทั้งอนา
จ้างที่ไหน
อนาพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
เออโอ้ประตูเอาเอาเอาแห้ง
เอาวะครับเนาะ
ทีละ
อ่า
ยาว่าเห็นกันสิแล้วเห็นกันอะไร
เออเออ
เออ
อ่า
มันเงี้ยนไปวันนี้มันวันศาสตร์
เออ
กะอันนี้ยังยังไข่เลยครับอาจารย์ช่วงยามฝนนี่มาบ่ได้แถวนี้
นะ
เอามันเป็นน้ำ
ผม
ที่ถมน้ำที่ถมมันไม่ง่าย
ห้วยได้นาย เป็นห้วย เออ
คือใช้เป็นห่วย
นี่นี่นี่แถวท่วมเบิดแถวนี้
อันนี้เดี๋ยว น้ำนี่โอ้ยไม่ง่าย
น้ำไหลทาง
ยามฝนนี่
แม่
ลงให้นาพุทธ
เพราะว่าเพราะว่าค่อยค่อยสุดแล้วนี่
เออ
เพราะว่าทางน้ำลงนี่เลยเนาะ
ชุดบ้านไหนนี่ ชุดบ้าน
เพราะว่าผมว่าถ้าหากเป็นยามฝนนี่รถนี่ผมว่าต้องอ่าคือสิจอดไปเฮิรนบ่แสนเพิ่นครับอาจารย์เป็นเงินลงมาบ่ได้ อ่า
โดนไปโดนมาเดี๋ยวมันก็สูงเอง มันเป็นไปตาม ตามกาลเวลาตัว
อืม
เพราะตอนน้ำท่วมปุ๊บอ่า เพราะถ้าเขามีเงินเท่ากับถมนี่วะเนี่ย
อ่า
เอ๊ะมันมีมันมีทีเดียว
บ่หมายถึงว่าเพราะถ้า
บ้านเนาะเออบ้านเฮา
เออบ้านนี่แหละเดี๋ยวเขาก็จะ เดี๋ยวหลวงเขาก็จะมาถมเอง
โอ้ย
โอ้ยใครได้ได้กินถุงเนี่ยหมด
เพราะว่า
ตะกี้น่ะมันท่วมเบิดแถวนี่ตะกี้น่ะ
น้องคือจะกี่
ตะกี้ท่วมเบิด
ถ้าลูก
นี่น้องได้นี่
อาจารย์ท่าน
เฮ็ดนี่เราจึงได้เอาดินมาใส่
อ่า
อืม
อืม
ตักชอบกว่าหลังพุ่นได้นี่
อ่าเพราะแต่มันท่วมอีก
ตะกี้ท่วมเบิด
เพื่อขึ้น
ก็ดีดขึ้นอีกเขาสิดีดเนี่ย
โอ้มาเห็นโอ้ยเห็นเป็นไงเลยราชิยกเนาะโอ้ยบ่หายากว่าแล้ว
อ่า เออ
เนี่ยมันบ่มีนี่แหละวะ
เป็นอ่างเป็นอ่าง
เออ
ใครๆ
เลย
เป็นอ่างน้องนี่กี่
นี่แล้วครับ บัดนี้นะตะกี้อ่าแบบคือพระอาจารย์ว่าอยากเห็นเลยแหละเฮือนน่ะสเตี้ยเฮือน
ต่ำนะ
ชมบูฮานติ
เฮือนเข้าว่าฮาน
ต่ำหัวพุ่นละ
เฮือนเด็ดแต่ว่าเฮาเฮาเสริมมาชื่ออันนี้นะ
อ่า
อ่า
ก็ถือว่า
เออดีดขึ้นนะเราบอกง่ายๆซะอ่าก็จะ
ดีขึ้นแล้วครับ
อ่า
ดีดขึ้นแล้วก็แอมไหม
ไปไหนแล้วว่า อ่าเด้อว่า ก็ ว่าสิไปเฮือนอ่าน้องอ่า
มาดูอยู่
มีตู้แวนนี่เด้
เออเออเออ
เฮือนไม่หาแวนแม่น
เออมาเฮียนใหญ่นี่มาดูอยู่ดอก มาเบิ่งเด็กหน่อยอยู่หั่น
มากับนะอันตะกี้กับบ่ฮอดเนาะ
ถาม ถามตาทาง
เออ
เฮียนอยู่ทางไหนเออว่าสิเฮียนทางไหนอ่า
เออมาบ่ฮอดจักเทื่อหากจะฮอดเดี๋ยวนี้
อ๋อวันนี้ฮอดแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
เขาว่าพามาดิ
เออ
อ่าเขาว่าพามาเดียวดิมา
เออแม่ได้ได้ได้นะ
อ่า
ได้ใกล้ๆนึงเนาะ
ใกล้ใกล้อยู่เฮือนตู้เอง
บ่
พูดว่านะ
ช่วงช่วง
ว่านะเพิ่นบ่พามาตัวได้เนาะ
แต่ของเฮียนบ่พามาสิมา
ช่วง
เออ
เป็นอยู่
เอ่อ
แม่แน่
บ่พอช่วงพระอาจารย์มาตอนนั้นแถวนี้จมเบิดเลยพระอาจารย์เนี่ยไปบ่ได้แถวนี้
อ่า
ยามฝนบ่
บ่ได้แม่น จมเนาะ
โอ้ยทำไม สายลุยคือแต่ที่นะ
อ่า
อ่า
ตัวโยงๆนั่นแห้งบริเบ้าเลยเนาะคันโยงๆนะป้า
อืม
เอ่อคันที่มีสลิงพร้อมบ่ตา
เหนือไอ้คักเลย
<laughs>
เอาคันนี้ก็มีเด้
โอ้
อ่าคันนี้ก็มีไปตลาด
แต่ว่าโอ้ยอันนี้น้ำเพียงแอวนี่สบาย
มันสูงเด้
อืม
มันได้อยู่มัน
เออ
จักมันสูงอยู่
เออเอาเอาอยากสูงก็บ่ยากดีรถเฮาก็สูงได้ก็เฮ็ดไปที่
<laughs>
เขาเฮ็ดสูงกันสูงเนาะ
เออตั้งให้มันสูงเนาะ
ใส่ล้อนี่ใส่ล้อ อ้วนก็นี่มันก็สูงแล้ว
โอ้มันมันขึ้นกับล้อเนาะ
สูงขึ้นได้เป็นนิ้ว อ่า
มันมีกะเสียวอยู่หาลงไปแต่ละมื้อ
อืม
ก็อ่าอย่ามัน
อืม
ระวังคือว่าแน่เนาะ
เฮาเฮาใส่ไปเฮาสิรู้จักดอกว่าเฮา เฮาใส่จังไดแม่นบ่ซั่น เออคันเฮาใส่คันสภาพ ทางบ้านเฮามันสมควรสิใส่อย่างอันนี้ต่ออันนี้เฮาก็ใส่ไปมันจังบ่นั่น
แม่จะว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนบ่เนาะ
จังได๋จังว่า
อยู่อยู่ดอก
คือคือสลามเพิ่นเว้าตอนนั้นคือว่าไป
โอ้ยไปใช้เด้คนอันนั้น
เออ
ได้แล้วเนาะแล้วแล้วไปหา
เนาะ ได้
พอแล้ว
โอ้
ไปหาเกี่ยวข้าวได้เนาะ
พอแล้วเว้าหลายเว้าหลาย
เออ
แล้วไปหาเกี่ยวข้าวได้จ้ะ
แล้วไปหาเกี่ยวข้าวบ่หาคุณกบเนาะ
หาคุดคุดกูโปได้เนาะแล้วก็เลย
เออ
ปูได้ที่มาขายติ
เพิ่งปูได้อ่ะนี่
อืม
อ๋อเนี่ย
เข่ามันแล้วเข่าเนาะ
วันนั่นเหรอ
ขุดกบ
อืม
แต่เถื่อเราบ่อยู่เฮือน
ขุด
แม่นไม่เคย
ก็มี
ขุดหยังก็ดีอยู่ดอกว่าถ้าไป
ขุดกบ
อืม
เออคันมันไปแล้วมันได้มันดีเบิดนั่นล่ะ
บ่ไปช่องมันก่อน
บ่เป็นหยังก็ไปขึ้นไปเบิ่งก็นั่นอยู่ดอกอืม ก็
ไปได้หมานว่าเขาน้ำซ้ำปลาปีนี้
ได้อ่าสองธงได้ร้อยหกหกสิบ
ปาดโทษ
สิบกระสอบ
จงไว้จะหกสิบชอบมันจะห้อย กินแล้ว
ร้อยร้อยศอกเป็นซิ่งวะ
ไป
ร้อยร้อยชอบขายเป็นต้นทื่อเลย
ร้อยสอบนี่มันคันสร้างมันสิได้จักต้นนะ
เอ่อ
สองบอลก็
ต้น
สอบหนึ่งก็สิอยู่ในประมาณสามสิบกว่าโลนี่แหละ
สามสิบสามโลสามสิบห้าโลเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ได้สองเซนน่ะพวกก็ขายลูกว่านมือได้สองเซนนึง
แม่นบ่ สอบหนึ่งนะ
เออ สองเซน
สอบหนึ่งได้สองแสนกีบ
อ่า
แล้วขายนะ
มันโลโลจะเก็บซุมื้อ
แล้วขายเขาดิ
อ่าหกพันเอ็ดหกพันเอ็ด
ตีเป็นบาทมันเท่าไหร่วะ
โลนึงนั่นเลยโลนึงหกพัน
เท่าไรบ่ตายจ้ะวะหกพันเอ็ด
จักโลหลายปานไหน ได้สองเซน
ก็ว่าหกหกพันคำเป็นเงินบาทเนี่ยเท่าไรก็
เออ สิบกว่าอยู่ตัวนี้
หกพันเอ็ด
สิบหน่อยๆ
เก้า
โลนึงนะ
อืม
แม่นโลนึง
โลอะไรโลเงินบาท
เท่าไหร่ก็ เก้าบาทกว่า
เก้าบาทเนาะอ๋อ
สิตกอยู่ประมาณนี้ได้เพราะว่า
อ่าเออเออเออ
แต่ก่อนนะยี่สิบบาทได้ห้าพัน
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้นี่บ่ได้เดี๋ยวนี้มันสิตกอยู่
อืม
อืม
สิบผู้ไหน
ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้เขาหน้าแซงแพงกว่าเขาหน้าปีอีก
อืม
นาแซงแพงกว่าเขาหน้าปีอ๋อ
เออ เอออยู่บ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดเขาหน้าแซง
เริ่มแล้วนะแซงเนาะ
เพราะว่าหน้าแซงน่ะมันถือช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดมันจะได้ขายทีนะหรือว่าเดือนหกเดือนห้าที
เออ อืม
พอดี ช่วงนี้เขาหลาย
เดี๋ยวนี้เขาดำบ่เดียน
เดือนห้าเนี่ยเนาะ
อืม
กำลังเริ่มหว่านก้าเลย
มันเป็นกกแล้วเดี๋ยวเนาะ
วันกล้าบ่
หว่านก้า
พ่ออยู่เฮียนเขาเจ้าก็เฮ็ด
ผู้ดำก็สิดำแล้วคือว่าเนี่ย
ปีนี้สิเฮ็ดหน้าแซงตัวเพิ่นปีนี้สิเฮ็ดจักไร่ เศร้าเศร้าเอ็ดไร่จักกันเศร้าเอ็ดไร่มันจักเฮกตาร์วะ
เอ็ดให้อืม
สามเฮกตาร์หกบัวแปดสี่
อ๋อ อ๋อนั่นแหละ
นี่แล้วแนวมัน นี่
โอ้ต้องป่วยงัวแล้วเหมือนเนาะ
นี่แล้วซ้ำ
งัวแวะชื่อเครื่องระบาดเนี่ย
นี่แหละเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยมันได้เงินได้คำ
ไปนะแม่
อืม เอา ไปได้เจ้านั่นอยู่บ่เตรียมไว้ได้บ่เออว่าจาก
เอ อ
เป็นยังนะ
อาจารย์นิมนต์พระอาจารย์
เอออ๋อเจิมรถบ่
โดยโดย ล่างพร้อมได้พระอาจารย์แบบมันจังค้าขายดีได้
นะ
จะได้ซะเนาะอ่า
เออเออเอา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 
เอามาพี่พี่นะ
เบิ้งเบิ้งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตู้เย็นทันเด้
เจ็ดแปดเจอปั๊บซื้อปึ๊บเลยเด้อ
เออ
อ่าช่วยๆกันซื้อเด้
เออ
คนละสิบพันสามพันก็ผ่านไปเนาะ
เออเอาเฮงเลยเนาะ
เอาเพเนี่ย เอาเพเนาะ
เออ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 เอาเอา
ถือแพ้แน่
อ่า
เออเด้อ
เนาะเนาะ บุญเป็นบุญแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งพระอาจารย์เพิ่นมาฮอดเรือนแหละ
อ่า
ก็มาหลายเทื่ออยู่อ่าแต่ก็บ่ได้ฮอดนะ มันทางคือว่าแน่
อันนี้ก็บุญมีเนาะอาจารย์เฮือนเนาะเนาะ
เออบุญ
บุญมี
ข่อยยังงารัดอำทางดอก จอดรถขวางการัดอำทางรถ
อันนี้บ่
เด้อ
ยังบ่ได้ใส่ด้วยนะพี่น้องเอ้ยแบบรถคันนี้แบบเอ้าเดี๋ยวถ้าทั้งพระอาจารย์เพิ่นมาก่อนว่าซั่น จะให้พระอาจารย์เพิ่นนั่นนั่นให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อะไรจังซั่นเอาไปลองซื้อละน้องบ่มาอื่นนี่เนาะ
เนาะลองลองบุกมึงดูหั่น
สิเสียน้องว่า
เพราะอาเพิ่นเนาะ
ไปลองว่าที่
ลองเลยระยะไกลมึงดูดิ
เออหามาแนวเลย
มีหยังมีหยัง ไอ้ขึ้นมาย่อมีบ่
บ่บ่มีดอกมีเอามีหยัง
น้ำมีกินมันนี่แล้ว
เออเอามีนี่ล่ะ
คือเลย
โอเค นะ
เออ
มาขอนำโชคนำมันนะเพิ่น อย่าให้มันช่วย เออ
ธรรมังรักษาสังฆัง อ๋อ มณีจินดามโนสภามโนเศรษฐาจินดามโนมโหรตาสัพพจินดามณีจิตติธรรมโยตัสวะจิตติ ติวิทังหิตโมมิโตจินดามณียถาสัพพังสวรังจิตตังจินดามณีสมุปมังมโนคัมภีมโนโชติเอวะธัมโมสภาวโตสัพพสัตตามนุตตมังสาเทวังสุเทวานังสังวัตโตสุตสัง มารัสเสนปมัตตนังอสุภมิตภาวันจะเอโกตเตวะเทตวาพุทธธรรมังจะสังฆังจะปริตันตัมพนามะเห อมพิษพิษอมบังบังตีตังมะบังจอดบัวเอยมะบังกิงก่อยบัวเล่มะบังสายเม่แหละบังใดกับไฟขวบกับไฟใส่บังใดเงินว่ากับไฟขวาบังใดเงินโบสองขับขาดมิแต่เรื่องหลบอมบังบังสัพพะบังบัง กูสิบังทั้งน้ำกูสิกินกูสิบังทั้งดินกูสิยางกูสิบังทั้งทางรถกูสิแลนกูสิบังทั้งหนาทางบอนกูนอนโอมสาบังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา อุบัติเหตุเพศภัยศัตรูร้ายมาบีถาจงวินาศสันติคัจฉะอมหิโอกาเสติทาหิพุทธเอหิทนังโภคาเงินทองไหลมานามามิหังธรรมะเอหิทนังโภคา เงินทองไหลมานามามิหังสังฆะเอหิทนังโภคาเงินทองไหลมานะชาลีติอ่า อ่านมั้งเนาะ ครับผม นะโมเมสังพุทธมาหาเวนาวาสกีนาวาเมอามะอุมโนกุตุหิ รวมหัวใจมนุษย์ทั้งสี่ทิศมารุมมาตุ้มณชื่นโมจงเป็นหาเรื่องของคนทั้งปวงเรื่องเรื่องยะประเสริฐเลิศมนุษย์บุรุษหญิงชายรักทั่วเมืองจงหานาวาจงมาประสิทธิเม
ไฟบ่ได้เปิดบ่จิต
นะกาโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นณหัวใจมนุษย์เป็นณเข้าหาเป็นณจินดามณีเรียกชายเรียกหญิงเรียกข้าวเรียกของเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภและคัจเฉยะ อาคัจฉาหิเอหิจิตตังเอหิทนังเอหิโภคังเอหิลาภังปิยังมะมะสัพพโสถีพระวันตุเท อา
เฮงๆร่ำๆรวยๆ
เสียงมาขายมัน อ่า
ร่ำรวย
อ่า มีอะไรครับอาจารย์ เอาใช้ห่าน ใช้ห่าน อ่า เอาเอาเอามาอีกในเรื่องมามาฝาก เอ่อ เอามาอีก สามองค์ ไปว่าบ่ได้เบ้าเปียกบ่ทันเคยได้บ่เบ้าเปียกเบ้าตาได้แล้วบางหัน
โดย
โดย
เออแล้วก็ซื้อยังก็
เสียงหน้า
เสียงหน้า
เสียงหน้าบ่ สามสี่หาองค์เอามาโลด อ่า
อ่า ดีใจแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสมกับอ่าที่ว่าเนาะเว้าเว้าแบบยังไงใจปรารถนาว่าได้กัน เออใจปรารถนาอยากให้เป็นในนี่อยู่อะไรกัน
เออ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 
อ่านอนรับแล้วบัดนี้
แล้วแจกแล้วเลยเนาะ
นอนมารับนอน
นอน
แล้ว
มารับจน
เจ็บ
ก็น้องมาแจกมันว่า
จนช่วยนอนมารับ
แม่น
เนาะ
นอนมารับแกคนอยู่เพราะมันนั่น
เนาะ
น้องนี่
จู ยังนั่นนั่นคนนั่น
ก็
เออใครตัวซื้อรถได้ซับเมื่อครับรถเป็นอ่ะ
ตื่นไปแม่
บ่บ่แสนครับพระอาจารย์ให้ผมครับมือเลขให้ผมจับไปในเมืองเลย
ครับรถ
<laughs> จับจูดเลยมาจ้ะ
เล่นเนาะ
เออ แต่รถแง่กับมอเตอร์ไซค์มันคือกันตอนละ ส่วนอ่ะเอาเอาพอเอาเอานี่เอา
ไปพ่อ ไป เดี๋ยวนะพ่อเด้อเดี๋ยวเมื่อพ่ออ่า
เอาของต้อนเอา เออเอาของต้อน
อ่าแม่เอ้ยแม่แม่อ่า เอาละเอาอืม เอาล่ะ
อืมนะ
น้องๆก่อนก็ได้นะโอ้แม่อืม
เออ
อ่า เอาบ่ทางนี้นะมาอ่า
นะ ที่มันแกเขาเขียนอะไรอย่างโอ้นวะหน้าเงินโอ้อ่ะเอาแบมือ
อ่า
สาธุ
เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย ดีใจเนาะ
เดี๋ยวยังกินแรงไปแหละ
ไหนยังไง
ได้ยังไง
<laughs> ลูกไข่ถามแม่ย่าบัดนี้เนาะโอ้ย
ใครอยู่เนาะ
ต้มกบ ต้มกบแต่ว่าเนาะหากบเรื่อยอยู่
บ่ได้ขุดกบแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
กบบ่ได้หาเดียวนี้เพิ่นบ่ไปเดียวนี้
เจ้ เจ้
โอ้
มันมีอย่างในย่ามนี่
โอ้ปิ้งไก่นะ
ยามนี้มีแต่หาขุดกบกับปูเบิดท่านแหละ
อืม
อืม นี่ เอาเป็นไง
น้ำกินเจ้น้ำกินบ่ได้น้ำกิน
อ่า อ่าพี่น้องเอ้ย ก็คือสีนี้แหละบ่ครับเนาะจบคลิปไว้ก่อนบัดนี้ก็ได้
เออ <laughs> บ่สาลีได้หามักหั้นเนาะ <laughs>
เอา
โอ้กระแลมบ้านเฮานี่นี่อะไรคือน้องนะบ่นี่
กระแลม บ่เบิ่งเบิ่งให้ทาง
อ่ะโอเคเราไปจังเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ทางเวียดเองก็ได้ขอตัวลำลาพระจากไปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย